คำเตือนสำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิปได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติจากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมาซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและไม่สนับสนุนในการเล่นการพน,นันนอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นสวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่านผมทำเลขดับนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับแต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลของแต่ละง,งวดนะครับโดย6แถวแรกเป็นรางวัลที่1ต่อไปแถวที่7ถึงแถวที่8จะเป็นเลขท้าย3ตัวโดยเรานำจะนำเลขท้าย3ตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่า3 1 8จะน้อยกว่า589 5 8 9จะน้อยกว่า723 723จะน้อยกว่า870จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับต่อไปแถวที่19และแถว20 20เป็นเลขท้าย2ตัวต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกือซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่และแถวตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้และเมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้ายของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวดต่อไปนะครับส่วนแถวนี้จะเป็นเป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดยเช่นถ้าเราจะเช็คว่าวันที่16เดือน3นี้ เลขท้ายสองเลขท้ายสองตัวคือห้าเก้าเอ้เลขเลขข้างบนวันที่หนึ่งออกห้าเก้าจะดับจริงไหมแล้วก็นําเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับแล้วตรวจเช็คดูว่าเลขหกเนี่ยจะใช่เลขดับตามหลักที่เราจะแสดงให้ท่านเห็นนะครับส่วนถ้าเป็นขั้งดับล่างเราก็จะนําช่องสิบเก้ายี่สิบมาใส่ตรงนี้แทนสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขดับสองตัวล่างสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่16เมษายน2567สำหรับคลิปนี้จะมีด้วยกัน3สูตรก็จะได้เลขดับ3เลขแต่ละสูตรดับมาแล้ว36งวดติดต่อกันมาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มจากสูตรที่1ใช้แถวที่1บวกด้วยแถวที่8บวกด้วยแถวที่10บวกด้วยแถวที่12และบวกด้วยแถวที่16ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับ2ตัวล่าง มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่16ตุลาคม2565ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่1ตุลาคม2565 4บวก9เป็น13 13บวก2เป็น15 15บวก6เป็น21 21บวก9เป็น30ก็จะได้เลขดับ0ูน เลขท้ายสตัวล่างงวดวันที่16ตุลาคม2565ออก1นึห้ไม่มีใน2ตัวล่างดับ2ตัวล่างเป็นงวดที่1ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสองตัวล่าง90ได้เลขดับสองสองก็ไม่มีในสองตัวล่างดับสองตัวล่างเป็นงวดที่36ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่หนึ่งนี้เราจะได้เลขดับสองตัวล่างงวดวันที่16เมษายน2567ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่1เมษายนส5 6 7 8ยบเวก2เป็น10 10บวก5เป็น15 15บวก9เป็น24 24บวก9เป็น33ก็จะได้เลขดับ3ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่2ใช้แถวที่1บวกด้วยแถวที่2บวกด้วยแถวที่8บวกด้วยแถวที่10และบวกด้วยแถวที่20ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับ 2. ตัวล่างมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่16ตุลาคม2565ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่1ตุลาคม2565 สีบวกแเป็น12 12อบวกเเป็น21 21ิบเวกสเป็น23 23ิบวกศเป็น23ก็จะได้เลขดับ3เลขท้าย2ตัวล่างงวดวันที่16บหกตุลาคม2565ออก1 5 3ไม่มีใน2ตัวล่างดับ2ตัวล่างเป็นงวดที่1 ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนเพื่อนดูนะครับจะได้ไม่ทาให้เพื่อนเพื่อนเสียเวลาสําหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆนก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสองตัวล่าง90ได้เลขดับ3 3ก็ไม่มีใน2ตัวล่างดับ2ตัวล่างเป็นงวดที่36ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่2นี้เราจะได้เลขดับ2ตัวล่างงวดวันที่16เมษายน2567ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่1เมษายนส5 6 7 8ายนบเบวก0เป็น8 8บวก2เป็น10 10บวก5เป็น15 15บวก0เป็น15ก็จะได้เลขดับ5ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่3ใช้แถวที่1บวกด้วยแถวที่2บวกด้วยแถวที่7บวกด้วยแถวที่9และบวกด้วยแถวที่10ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับ 2. ตัวล่างมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่16ตุลาคม2565ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่1ตุลาคม2565 4ีบวกแเป็น12 12อบวกหเป็น13 13าบวกสเป็น17 17จบเวกสองเป็น19ก็จะได้เลขดับ9เลขท้าย2ตัวล่างงวดวันที่16ตุลาคม2565ออก1นึห้ไม่มีในสองตัวล่างดับสองตัวล่างเป็นงวดที่1 ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทาให้เพื่อนๆเสียเวลาสําหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออก2ตัวล่าง90ได้เลขดับ5 5ก็ไม่มีในสองตัวล่างดับ2ตัวล่างเป็นงวดที่36ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่3นี้เราจะได้เลขดับสองตัวล่างงวดวันที่16เมษายน2567ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ8บวก0เป็น8 แปบวกหเป็น9 9้เบวกสเป็น11 1 1อบเวกหเป็น16ก็จะได้เลขดับ6ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับสำหรับคลิปต่อไปเป็นคลิปเลขเด็ดปัดหลัก10ล่างก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์แบบผ่อนเงินสด0% 10เดือน โดยไม่เสียดอกเบีย้ยไม่ต้องใช้บัตรเครดิตใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวแต่มีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลดและโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรงก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับโดย l ลน์ ID เดของผมนะครับ ad 9 hlvru มี ad นำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน qr วอารคเพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับและถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับหรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงศ์โทร0922739598ขอบคุณครับและเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อ,ตอไปก็ให้เพิ่มผมไม่เป็นเพื่อนในบุราลนเลยนะครับเพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนทราบนะครับ โดยลายไอดีของผมนะครับ ad812cx w q b มี ad นำหน้าด้วยนะครับหรือจะสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับแล้วถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต,ใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ16คลิปได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลักสิบล่างเลขเด่นสองตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลักสิบบนปักหลักร้อยบนปักสองตัวบนแล้วก็สามตัวบนแล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่างปักหลักสิบล่างสองตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลักสิบบนหลักร้อยบนสองตัวบนแล้วก็เลขดับสามตัวบนถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆแล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปเพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับสุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ